สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พบกันในวันอาทิตย์นะครับ อของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดูนะครับ นาข้าวนะครับนาสวนผสมนะครับของสวนใจสั่งมานะครับว่าตอนนี้ ข้าวกำลังโตขนาดไหนนะครับแล้วก็ แหล่งน้ำมีความสมบูรณ์แบบไหนนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะดูรอบๆว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับรวมไปถึงรวมไปถึง ต้นพืชที่ทานได้นะครับว่าเขาเขาโตขนาดไหนแล้วนะครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับ ครับนี่ก็บริเวณ คันนานะครับคันนาทองคำของเราครับนี่ครับก็ปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะนะครับก็มีต้นมะพร้าวไปด้วยนะครับมะม่วงฝั่งนู้นนะครับก็มี นะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็น จุดพักน้ำนะครับไว้ไว้ดูแลต้นไม้ตอน ตอนหน้าแล้งนะครับนี่จุดพักน้ำนะครับ เป็นเหมือนฝาย <laughs> นะครับ นะครับมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปดูทุ่งนานะครับ ดูนาข้าวนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้เอ่อมะไฟนะครับท่านผู้ชมนี่มะไฟนะครับก็กำลังเกิดสวยนะครับปลูกไว้สองต้นนะครับตรงนู้นหนึ่งต้น หนึ่งต้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้มะขามเทศครับท่านผู้ชมนะครับพร้อมปลูก ด้วยกันกับน้อยหนาครับนี่นะ ปลูกที่เดียวกันเลย นะครับ ตรงนี้ก็แคครับเนี่ยแคเพิ่งลงปลูกครับแค ไม่ได้ซื้อนะครับแคตัวนี้นะครับ เอ่อพอดีเห็น เขางอกออกมาก็เลย เก็บนะครับถอนออกมาแล้วก็มาปลูกเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ มะนาวครับมะนาวมะนาวแป้นปกตินะครับพร้อมปลูกกับเอ่อ น้อยหนานะครับเนี่ยกำลังขึ้นสวยนะครับตรงนู้นก็มะนาวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกอไผ่ครับกอไผ่นะครับ ไม่ได้ตกแต่งกิ่งครับก็เลย <laughs> รกนิดหน่อยนะครับ อ่ะ พอมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นนาข้าวนะครับนาข้าวอินทรีย์ของเรานะครับ นี่ฮะ ก็สวยงามตรงนี้เอ่อเขียวๆเนี่ยไม่ได้เอ่อใส่ปุ๋ยเคมีนะครับท่านผู้ชมพอดีผมเอาใบไม้เศษใบไม้ต่างๆนะครับรวมไปถึงมูลมูลควายนะครับขี้ควายนั่นเองนะครับที่เราเลี้ยงควายไว้สามตัวนะครับก็เอามา มามาวางวางเรียงไว้นะครับแล้วก็ไถกลบครับท่านผู้ชม เนี่ยก็ อันนี้นะครับผมหว่านตั้งแต่วันที่ วันที่ห้านะครับน่าจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดวันที่ห้าพฤษภานะครับ ก็เดือนกว่าๆแล้วครับเนี่ยก็สวยงามนะครับ สวยสวยจริงๆครับท่านผู้ชม นะครับอินทรีย์ครับตรงนี้ นะครับ เออเราจะไม่หว่านทีๆนะครับท่านผู้ชมจะให้ให้เขาห่างหน่อย นะครับ เนี่ยเพื่อเวลาเขาแตกกอขึ้นมาเนี่ยเอ่อรวง ข้าวเขาจะได้แตกออกมาเยอะๆหน่อยนะครับให้ให้เขามี คุณภาพการผลิตที่เยอะขึ้นนะครับนี่นะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นคะนาทองคำเช่นกันนะครับก็จะปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายนะครับ มี ที่เกิดขึ้นเองก็มีนะครับแล้วก็ ที่เราปลูกก็มีนะครับอย่างเช่นเราปลูกยางนาสักทอง ตะเคียนนะครับตะเคียนทอง นะครับ รวมไปถึงต้น ต้นพยุงนะครับท่านผู้ชม มะพร้าวก็มีครับฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆนะครับ ไม่ไม่ใช่ความสุขเล็กๆเป็นความสุขยิ่งใหญ่เลยครับที่ได้ เริ่มปลูกต้นไม้นะครับแล้วได้ทำอินทรีย์นะครับตามแนวทางของในหลวงรเก้านะครับก็ มีความสุขครับแล้วก็ทำให้ ทุ่งนาตรงนี้นะครับมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะครับเรามีการจัดการบริหารน้ำนะครับดูสังเกตน้ำครับ เอ่อนาของเราจะจะจะลึกกว่าที่อื่นนะครับฉะนั้นเอ่อเราต้องรีบเอ่อ ต้องรีบทำนานะครับรีบทำนาเพื่อให้ทันกับน้ำนะครับนี่ก็เก็บน้ำนะครับ นี่ตรงนี้ก็เริ่มแตกกอแล้วครับท่านผู้ชม นี่แตกกอแล้วนะครับ อันนี้ก็มะม่วงครับท่านผู้ชมนี่ มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับ มะพร้าวนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมก็เพิ่งลงแคนานะครับนี่แคนา นะครับปลูกคู่กับต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ นะครับต้นนี้ลืมชื่อต้น ที่เอ่อเอายอดไปจิ้มกับน้ำพริกได้ครับเนี่ยเอ่อ เออจำไม่ได้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งภายหลังนะครับ มะพร้าวน้ำหอมครับเนี่ยนะครับ นี่ก็ อันนี้เป็นมะม่วงป่าครับเนี่ย มะม่วงป่า นะครับเอามาปลูกไว้นะครับ ดูครับท่านผู้ชมข้าวเขาสวยงามมากเลยครับเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดรับน้ำจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะไม่ปล่อยให้น้ำ เนี่ยเข้ามานะครับจากจากนาฝั่งนู้นนะครับ เราก็จะมีการบริหารจัดการก็คือให้ไปทางอีกทางหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็จะมีฝั่งนู้นนะครับ เอ่อจะมีสระนะครับเพื่อปล่อยน้ำออกไปนะครับไม่ให้เขาเข้ามาในใน ในพื้นที่เรานะครับ นะครับ ก็มีการต่อท่อ นะครับมานะครับเพื่อเอาน้ำมาใช้นะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับสามารถที่จะ เอามาใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระอีกสระหนึ่งครับตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่ ไว้เลี้ยงปลาด้วยนะครับแล้วก็ไว้ ทำงานเกษตรนะครับไว้รดน้ำเขานะครับ เก็บกับน้ำไว้นะครับสังเกตผมจะมีจอกไว้นะครับ มีจอกมีผักบุ้งไว้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อ เอ่อเป็นที่อยู่ของปลาครับถ้าเรา เอ่อทิ้งไว้โล่งๆนะครับปลาเขาก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ เป็นจุดจุดหนึ่งที่ ดีมากครับท่านผู้ชม ตรงนั้นก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ จอมปลวกโบราณครับ ก็คือเปิดมาเห็นเลยครับตรงนี้ก็เลยอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็จะไม่ทำลายนะครับ ผมก็เลยเอา เอ่อจ้างรถนะครับมาขุดหน่อยเพื่อให้เพื่อให้เป็น เอ่อคันใหญ่มากขึ้นนะครับกว่าเดิมฝั่งนู้นนะครับเนี่ยนะครับ ที่เห็นธงชาติไทยเรานะครับตรงนั้น นะครับ ก็ทำให้มันคันใหญ่ขึ้น แล้วก็ผมก็ปลูกต้นไม้แซมไปอีกด้วยครับตรงนะครับ ก็จะมีพวกกล้วยนะครับด้วยนะครับ มีหลายอย่างครับตรงนั้นนะครับ อ่า ตรงนั้นรวมไปถึงเห็ดก็มีนะครับ แล้วก็มีสัตว์ เอ่อแมลงต่างๆ ก็เข้ามาอยู่เยอะนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ เราไปดูกันต่อครับข้างหน้านะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดเอ่อ เผาถ่านครับตรงนี้นี่นะครับ มีที่นอนมีเปลครับตรงนี้ด้วย นะครับ เผาถ่านนะครับ ก็ฝึกฝึกทำนะครับ ก็ยังไม่เป็นผลเท่าไหร่แต่ว่ายังเอ่อได้ใช้งานอยู่ครับตรงนี้นี่นะครับ ก็ทำเป็นเพลิงมาเล็ก ๆ นะครับนี่ นี่เตาถ่านตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้เป็นผักสาบครับท่านผู้ชม ผมซื้อมาครับ อันนี้เอ่อผักสาบนะครับกำลังขึ้นสวยเลยครับนี่ นี่ผักสาบ นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ขี้เหล็กครับขี้เหล็กเราตัด ยอด ไว้ทำอาหารตลอดครับเนี่ย ตอนนี้นะครับดูครับสังเกตตัดกิ่งไว้ตลอดนะครับขี้เหล็กก็ไม่ต้องให้เขาสูงครับขี้เหล็ก ไว้เอ่อเก็บยอดเขานะครับ แกงขี้เหล็ก ไว้ทานนะครับ เอ่อมาดูนาตรงนี้อีกนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะห่างนิดหนึ่งนะครับพอดีว่าตอนที่เขาขึ้นมาน้ำค่อนข้างมา มาเยอะครับฝนตกหนักนะครับ ก็เลยทำให้เอ่อ ไม่ไม่เต็มพื้นที่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาซ่อมตอนหลังนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้กำลังเอ่อสั่งไอ้ตัว ตัวเป็นเหมือนคราดสามสามช่องอย่างนี้นะครับไว้ตักแล้วก็มาตักมาใส่ตักใส่นะครับ ไม่ต้องเอ่อ ปวดหลังเหมือนสมัยก่อนนะครับนี่นะครับ ฝั่งนู้นนะครับบนหลังคานะครับ ก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับเอ่อ สองแผงครับตรงนู้นนะครับ ต่อ อนุกรมนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อบาดาลนะครับบ่อบาดาลห้านิ้วนะครับท่านผู้ชม บ่อบาดาลห้านิ้ว เจาะไว้เพื่อเวลาฤดูแล้งนะครับ หรือฤดูที่ทำนาเนี่ยมันขาดน้ำนะครับ เราก็จะดูดน้ำมาใช้นะครับ ตรงนี้ใช้ Summer ดี ซี นะครับอยู่ที่ หนึ่งนิ้วครับหนึ่งนิ้ว แต่มีแต่มีโครงการที่จะ เอ่อเปลี่ยนเป็นสองนิ้วเหมือนกันครับ Summer ดี ซี เอ้ยเออ Summer ดี ซี นะครับ ก็ก็ทำแท่งขึ้นมานะครับ ยาวนะครับ ให้ลงมาลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ต่อไปทางนู้นนะครับ นะครับ ก็ใช้ แผงสองแผงนะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดนั่งพักผ่อนครับแล้วก็เก็บของนะครับตรงนี้ นะครับก็จะมี ที่เก็บน้ำนะครับไว้ใช้น้ำตอนในฤดูแล้งเช่นกัน นะครับ อ่านี่เป็นเปราะปลาครับท่านผู้ชมผมเคยได้ทำคลิปไปแล้วนะครับดูนะครับตอนนี้เขากำลังจะ เข้ามาทางทางสวนเราแล้วพอดี ทางทางฝั่งอีกฝั่งหน้าฝั่งเนี้ยนะครับเขา เขาจะเอา คันนาออกนะครับเขาก็เลยจะขยับมาทางเราแล้วนะครับ โอเคนะครับ เอ่อตรงนี้นะครับเป็นสระนะครับก็เหมือนคลองไส้ไก่นะครับตรงนี้เป็นจุดรับน้ำนะครับจุดรับน้ำนะครับแล้วผมจะปล่อยน้ำปลาตรงนี้นะครับปล่อยน้ำจุดหนึ่งที่ปล่อยน้ำนะครับ นี่ออกตรงนี้นะครับ สังเกตว่าจะ เอ่อใส่ใส่ ใส่ไซไว้นะครับไว้ดักปลานะครับ นะครับ นี่ฮะก็เป็นจุดรับน้ำนะครับ นี่เป็นสระเหมือนกันครับตรงนี้เป็นสระอยู่ด้านบนนะครับเวลาดูดูแรงเราจะดูดน้ำมาใส่ตรงนี้นะครับแล้ว แล้วก็จะมีเอ่อ ไดโวดูดน้ำไปใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับ นี่แคนาก็มีครับนี่ ลงปลูกนะครับ ส้มโอครับในส้มโอส้มโอนะครับท่านผู้ชม อันนี้แคแคเอ่อแคแดงนะครับ นี่อันนี้เป็น มะม่วงแก้วขมิ้นครับเนี่ยผลอาจจะไม่สวยงามครับนี่ผลเขา อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อินทรีย์แน่นอนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไผ่ ไผ่ยักษ์น่านครับเนี่ยผมสั่งมาเนี่ยมาปลูกหนึ่งต้นนะครับ ตรงนี้ก็แคนาเพิ่งปลูกใหม่ครับ มะพร้าวยางนานะครับ ตรงนี้ เอ่อตรงนี้จุดตรงนี้ก็จะมีเห็ดขึ้นด้วยนะครับเนี่ยผมผมจำชื่อเห็ดไม่ได้ครับ อาจจะเป็นน่าจะเป็นเห็ดยูคานะครับนี่มีสองสองหน่อ นะครับเนี่ย อันนี้ต้นกระสังครับต้นกระสัง นะครับ นะครับก็มีหลากหลายครับตรงนี้นะครับ เอ่อต้นนี้ต้นพยุงนะครับเอ่อ ตั้งแต่รุ่นปู่ครับเนี่ย ต้นยังใหญ่เลยครับ มีคนเคยมาเจาะครับแต่ผมจับยังไม่ได้ครับ เหมือนจะมาขโมยครับ นี่ครับต้องดูแลดีๆครับก็มีกล้องวงจรปิดนะครับ ทำมาในตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มะนาวครับท่านผู้ชมมะนาวนะครับ มีรวมไปถึงต้นตาลครับผมก็ปลูกไว้เหมือนกันครับต้นตาลเนี่ย ตาลครับไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะครับตรงนี้เป็นระบบโซลาร์เซลล์ครับไว้ แมลงนะครับเพราะว่าเราลงปลาไปด้วยในนี้นะครับ ลงปลาไปด้วยนะครับแล้วก็ปลาธรรมชาติก็มีนะครับ วันก่อนผมมาเห็นลูกปลาอย่างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนี่นี่ นี่ครับเห็ดกำลังเกิดเลยครับนี่นี่นี่อยู่ตรง ขี้ควายนะครับนี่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 เนี่ย นะครับ นี่ ก็เป็น ความอุดมสมบูรณ์นะครับของสวนนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมเริ่มทำตั้งแต่ปีห้าเก้าครับท่านผู้ชม ห้ ห้าเก้า อันนี้หกแปดนะครับก็ประมาณเจ็ดเก้าปีสิบปีได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็จะมีโอ่งไว้นะครับไว้เก็บกับน้ำนะครับ นะครับ ก็ร่มเย็นครับอุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ส้มโอเหมือนกันครับตรงนี้ส้มโอนะครับกำลัง แตกยอดนะครับ อ่านี่นี่นี่ อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นครับนี่นี่นะครับยังยังเหลือนะครับ แก้วขมิ้นนะครับ ตรงนี้เป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ นะครับอุโมงค์ต้นไม้ <laughs> นะครับต้นนี้ เอ่อมะค่าแต้นะครับต้นอย่างใหญ่เลยครับเนี่ย ดูดูข้างบน นะครับมะค่าแต้ นะครับก็ เป็น ต้นดั้งเดิมนะครับของสวนนี้นะครับก็ไม่ตัดทิ้งนะครับ ก็มีจะมีจอมปลวกด้วยท่านผู้ชมนะครับก็จะไม่ทำลายเขาทิ้งนะครับไว้ให้อยู่กับอยู่กับเรา นะครับ ตรงนี้ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับเอ่อเวลาดูดน้ำมาก็จะลงสระนะครับแล้วก็จะดูดออกจากสระนะครับเพื่อใช้ประโยชน์ เอ่อ ในการทำทำสวนนะครับของต้นไม้บางชนิดเขาต้องการน้ำเราก็สามารถดูดไปใช้งานได้นะครับนี่ ก็มีระบบ แอร์ วี ด้วยนะครับ นี่อันนี้ที่ที่ดักเอ่อ ที่ดักเอ่อ ดักปลาไหลนะครับเนี่ย นะครับ บึ๊บ ตรงนู้นก็เป็นจุดสะพานครับแต่ผมไม่ได้เดินให้ไปดูนะครับตรงนู้นจุดเป็นจุดสะพานนะครับก็คือตรงนี้ผมจะพามาดูว่า จุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่รับน้ำนะครับรับน้ำจากฝั่งนู้นนะครับมีจะมีท่อท่อน้ำ นะครับ น้ำเข้าจากฝั่งนู้นนะครับแล้วไหลออกมาฝั่งนี้นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับรับน้ำเพื่อให้น้ำไม่เข้าใน ในนาข้าวเรานะครับเพราะว่า น้ำจากที่อื่นมามันก็จะเป็นมีแต่เคมีนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ ตรงนี้เป็นจุดรับน้ำนะครับเราก็พยายามปลูกต้นไม้ เพื่อให้ดูดเคมีไว้เยอะๆนะครับพวกต้นไม้นะครับ แนะนำให้ปลูกต้นกระถินเทพาหรือกระถินนรงค์ก็ได้ครับเนี่ยมันโตไวมากครับท่านผู้ชมเนี่ยเกิดเกิดเองนะครับแต่โตเร็วมากนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นจุด น้ำออกเช่นกันนะครับตรงนี้นะครับ ไว้รับน้ำนะครับเพื่อระบายน้ำนะครับนี่ นะครับเอ่อบางคนถามว่าเอ้ เราทำคันดินสูงขนาดนี้แล้วที่เอ่อเพื่อน เอ่อพื้นที่ข้างๆเขาไม่ว่าอะไรเหรอ เออเขาตอนแรกเขาว่านะครับแต่ว่าเราไปบอกเขาว่าเราทำที่ระบายน้ำออกให้แล้วนะครับ ก็จะไม่มีผลกระทบนะครับ ยกเว้นว่าน้ำมันมาเยอะท่วมเองอันนั้นก็ช่วยไม่ได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เราก็อยู่ร่วมกันกับ คนในสังคมเราก็ต้องดูแลเช่นกันนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องสร้างความเข้าใจกับเขาเหมือนกันนะครับ ดูนาดู อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวดูพื้นที่ สุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะครับส่วนอื่นๆเดี๋ยวค่อยค่อยทำคลิปให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็น กระเจียวครับดอกกระเจียวป่านะครับนี่เอามาปลูก นะครับนี่ เจียวป่านะครับ ขิงข่าตะไคร้อีกอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับเอ้ยโซนหนึ่งขอขอไปฮะ ตรงนี้เป็นศาลาพักใจครับตรงนี้นะครับมี จักรยานเก่าๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นนานะครับ นาอินทรีย์นะครับสังเกตว่ามีการล้อม ผ้าแยงนะครับสีฟ้าไว้นะครับเพื่ออะไร ตอนนี้ลงปลาแล้วครับลงปลาอยู่ที่กี่สี่พันตัวนะครับ มีปลาดุกปลานิลนะครับปลาตะเพียน นะครับรวมกันตรงนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้ก็ทางเดินนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับวันนี้ขอสวัสดีครับ